ประวัติ เจริญ สิริวัฒนภักดี รวยอันดับ 2 ของไทย และรวยอันดับ 87 ของโลก คุณกำลังฟังช่อง FK Talk เจริญ สิริวัฒนภักดี เกิดเมื่อ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2487 เป็นนักธุรกิจชาวไทย เชื้อสายจีน ประกอบธุรกิจหลายแขนง อาทิ อุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริษัทไทยเบเวอเรจ ประธานกรรมการบริหาร บริษัท TCC Land Asset World จำกัด ประธานกรรมการบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์ จำกัดมหาชน เจ้าของบริษัทเบียร์ช้าง และบริษัทในเครือ สมาชิกสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีน ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ในคณะกรรมการ มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด อดีตอุปนายกอาวุโส ในสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ นอกจากนั้นยังเข้าเป็นผู้สนับสนุนหลัก ของสโมสรฟุตบอลเอเวอร์ตันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เจ้าของกิจการโรงแรมพลาซ่าเอทธินีในกรุงเทพมหานคร และในนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา จากการจัดอันดับโดยนิตยสารฟอร์บ ข้อมูลณเดือนเมษายน พ.ศ. 2563 เจริญ สิริวัฒนภักดี มีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น 9,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 300,000 ล้านบาท โดยเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่ 2 ของประเทศไทย อันดับ 1 คือ ธนินทร์ เจียรวนนท์ เจ้าของธุรกิจในเครือเจริญโภคภัณฑ์ อันดับ 3 คือ นายวานิช ไชยวรรณ เจ้าของธุรกิจไทยประกันชีวิต คิดเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่ 87 ของโลก นายกองเอก เจริญสิริวัฒนภักดี สมรสแล้วกับคุณหญิงวรรณา สิริวัฒนภักดี มีบุตร 5 คน เป็นชาย 2 หญิง 3 ได้แก่ นางอาทิวรรณ พีชานนท์ รองประธานกรรมการบริหาร กลุ่มบริษัทอาคเนย์ นางวัลภา ไตรโสรัตน์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ กลุ่มบริษัท TCC Land Asset World จำกัด นายฐาปนะ สิริวัฒนภักดี กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน นางฐาปณี เตชะเจริญวิกุล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์ จำกัดมหาชน นายปนด สิริวัฒนภักดี รองประธานกรรมการ บริษัทแผ่นดินทองพร็อพเพอร์ตี้ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชน ประวัติ นายกองเอก เจริญ สิริวัฒนภักดี ชื่อนามสกุลเดิมคือ ศรีสมบูรณานนท์ เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2487 บิดามีอาชีพขายหอยทอด เขาใช้เวลาเรียนถึง 8 ปี เพื่อให้จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนเผยอิง เนื่องจากระหว่างเรียนต้องทำงานหาเลี้ยงชีพ ด้วยการขายของเล็กๆน้อยๆ จนเมื่ออายุ 11 ปี ได้รับจ้างเข็นรถส่งสินค้าย่านสำเพ็ง ทรงวาด จากนั้นจึงขยับเป็นพ่อค้าหาบเร่ขายของ ปีพ.ศ. 2504 ได้เป็นลูกจ้างของชาวจีนที่อพยพมาอยู่เมืองไทยคนหนึ่ง ในบริษัทย่งฮะเสงและห้างหุ้นส่วนจำกัดแพนอินเตอร์ ที่จัดส่งสินค้าให้โรงงานสุราบางยี่ขัน และเพียงปีเดียวเขาได้เป็นซัพพลายเออร์ให้โรงงานสุราบางยี่ขันเอง นำมาสู่การรู้จักกับนายจุน กาญจนลักษณ์ ผู้เชี่ยวชาญการปรุงรสสุรา โดยเฉพาะสูตรแม่โขง และคุ้นเคยกับเจ้าสัวเถลิงเหล่าจินดา ผู้มีอำนาจในการจัดซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างของโรงงาน เขากลายเป็นขุนพลคู่ใจของเจ้าสัวเถลิงในเวลาไม่นาน เพราะความอ่อนน้อมถ่อมตนและมีสัมมาคารวะ กลยุทธ์และเคล็ดลับในการทำสุราจึงเป็นของเขาในที่สุด และเมื่ออยู่ในวงการของเจ้าสัวแล้ว จึงได้มีโอกาสพบกับวรรณาแซ่จิว หรือปัจจุบันคือคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี บุตรสาวของเจ้าสัวจึ้งจูแซ่จิว ปีพ.ศ. 2518 บริษัทธารน้ำทิพย์ ผู้ผลิตทาราวิสกี้ของพงษ์สารสิน และประสิทธิ์ณรงค์เดช ประสบภาวะขาดทุนและประกาศขาย กลุ่มเจ้าสัวทะเกิงและเจริญจึงเข้าซื้อกิจการ ซึ่งก็คือบริษัทแสงโสมในปัจจุบัน ในพ.ศ. 2529 เจริญได้เข้าสู่ธุรกิจธนาคารและการเงิน ด้วยความช่วยเหลือของพ่อตา เขาได้ซื้อหุ้นในธนาคารมหานคร บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ มหาธนกิจ ซื้อหุ้นในบริษัทอาคเนย์ประกันภัย และอีกหลายกิจการ ปีพ.ศ. 2530 ได้รับพระราชทานนามสกุลสิริวัฒนภักดี ปีพ.ศ. 2537 ซื้อกิจการกลุ่มโรงแรมอิมพีเรียล ที่มีโรงแรมในเครือจำนวนมาก จากนายอากร ฮุนตระกูล และจากนั้นเจ้าสัวเจริญก็ขยายกิจการ ขยายธุรกิจอย่างไม่เคยหยุดยั้ง จนกระทั่งถึงปัจจุบัน โดยมีทายาท 5 คน พร้อมสานต่อคือ อาทินันท์ วัลภา ฐาปนะ ฐาปนี และปนด ปีพ.ศ. 2544 คุณหญิงวรรณา สิริวัฒนภักดี ดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการบริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน ปีพ.ศ. 2546 คุณหญิงวรรณา สิริวัฒนภักดี ดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ปีพ.ศ. 2547 คุณหญิงวรรณา สิริวัฒนภักดี ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการกลุ่มบริษัทแสงโสม ปีพ.ศ. 2555 วันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2555 ได้รับพระราชทานยศกองอาสารักษาดินแดน เป็นนายกองเอก ปรัชญาการดำเนินธุรกิจที่เป็นที่เลื่องลือของเจ้าสัวเจริญคือ การซุ่มซ่อนยาวนานสะสมทุน รอคอยโอกาสที่สำคัญ คุณธรรมน้ำมิตรที่ว่า บุญคุณต้องทดแทน ทำให้เส้นทางของเจ้าสัวเจริญยังมีโอกาสอีกยาวไกล เจริญ สิริวัฒนภักดี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และปริญญาโทจากคณะเดียวกัน นอกจากนี้แล้ว นายเจริญยังได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 12 มหาวิทยาลัยในประเทศไทย ด้านภรรยา คุณหญิงวรรณา สิริวัฒนภักดี ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทแสงโสม ได้รับพระราชทานปริญญาบัตร ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการจัดการ มหาวิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ บริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เทคโนโลยีชีวภาพ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ บริหารธุรกิจการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ต่อมาในวันที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2561 มีพระราชโองการโปรดเกล้าให้คุณหญิงวรรณา สิริวัฒนภักดี ดำรงตำแหน่งกรรมการในคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ช่วงเริ่มเข้าสู่ธุรกิจสุรา ปีพ.ศ. 2504 ได้เป็นลูกจ้างของชาวจีนที่อพยพมาอยู่เมืองไทยคนหนึ่งในบริษัทโย่งฮะเสงและห้างหุ้นส่วนจำกัดแพนอินเตอร์ ที่จัดส่งสินค้าให้โรงงานสุราบางยี่ขัน นำมาสู่การรู้จักกับนายจุล กาญจนลักษณ์ ผู้เชี่ยวชาญการปรุงรสสุราแม่โขง ขยายสู่ธุรกิจเบียร์ ก่อนที่จะมาเป็นคนรวยที่สุดของประเทศไทย มีความยากจนมาก แต่ท่านชอบอาชีพนักขายเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ต่อสู้มาจนถึงปัจจุบัน ธุรกิจสุราดั้งเดิม แม้ว่าระบบสัมปทานแบบเดิมกำลังจะปิดฉากลง แต่เขาก็สามารถใช้เครือข่ายการค้าแบบเดิม ซึ่งฝังรากในตลาดล่างกับเครือข่ายการค้าในชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายการค้าที่เข้มแข็งที่สุดเครือข่ายหนึ่งในสังคมไทย ภายใต้ระบบเอเย่นต์และระบบขายพ่วง ภายในวงเล็บ สุราพ่วงเบียร์ สุราพ่วงโซดา ที่เข้มแข็งนั้น เดินหน้าธุรกิจต่อไป จากนั้นก็ต่อเนื่องเข้าสู่ธุรกิจเบียร์ ภายในวงเล็บ เบียร์ช้าง และเบียร์คาร์ลสเบิร์ก ซึ่งเสริมกับการค้าสุราได้อย่างกลมกลืน ภายใต้โครงสร้างการแข่งขันที่ดุเดือดของธุรกิจนี้ นำเอาโมเดลการค้าสุรามาทำให้ความสามารถในการแข่งขันอยู่ได้ ซึ่งถือว่าเบียร์ช้างเป็นคู่แข่งทางการตลาดของเบียร์สิงห์โดยตรง ในปีพ.ศ. 2537 ได้เข้าซื้อกิจการกลุ่มโรงแรมอิมพีเรียลที่มีโรงแรมในเครือจำนวนมากจากนายอากร ฮุนตระกูล และจากนั้นก็ขยายธุรกิจอย่างไม่เคยหยุดยั้งจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ตำแหน่งทางธุรกิจในปัจจุบัน ประธานกรรมการบริษัท TCC Asset World Corporation จำกัด ประธานกรรมการบริษัท Big C Supercenter จำกัดมหาชน ประธานกรรมการ Fraser Center Point Limited ประธานกรรมการ Fraser and Neave Limited ประธานกรรมการบริษัท สิริวนาจำกัด ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทสุรากระทิงแดง ประธานกรรมการและประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ประธานกรรมการบริษัทเบียร์ไทย 1991 จำกัดมหาชน ประธานกรรมการบริษัท TCC Land จำกัด ประธานกรรมการและประธานกรรมการบริหารบริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน ประธานกรรมการบริษัทเครืออาคเนย์จำกัด ประธานกรรมการบริษัท TCC Corporation จำกัด ประธานกรรมการมูลนิธิสิริวัฒนภักดี ประธานกรรมการบริษัทนครชื่นจำกัด รองประธานกิตติมศักดิ์ชมรมพิทักษ์หัวหิน ในพระราชินูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ยศ นายกองเอก เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทย พ.ศ. 2539 เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นสูงสุด มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มปช.พ.ศ. 2538 เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยชั้นสูงสุด มหาวชิระมงกุฎ มวม พ.ศ. 2538 เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 1 ปฐมดิเรกคุณาภรณ์ ปภ. พ.ศ. 2546 เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 2 ทุติยจุลจอมเกล้า พ.ศ. 2564 เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 10 ชั้นที่ 4 ต่างประเทศ มาเลเซีย พ.ศ. ไม่ปรากฏ Order of Loyalty to the Crown of Malaysia ขอบคุณแหล่งข้อมูลอ้างอิงจากวิกิพีเดีย สนับสนุนโดย ฟาร์มเกษตร จำหน่ายปุ๋ยตรา FK www.farmkaset.org